แกะใหญ่นแน,น่ทุกคนเนาะมันขี้ไปล้วทุกคนยังนยยหน่อยเดียวหลานเดียวเดียวยังแกะให่บอถนัดมือสายเอามือขวาก่อนสวัสดีทุกคนสวัสดีตอนไหนทุกคนเนาะมเอนีสรากะสิมาไซเบ็ดกบ ตามที่คำขอ mm hmm. ข,ของเอฟซีนะทุกคนเนาะมนนี้สระสิม่าเฮ็ดตามข้อพ่อของเอฟสีมนี้สละดิมาใส่เบ็ดกบทุกคนเบ็ดกบของเขากับซิมีประมาณ60ลังทุกคนเนาะแล้ววันนี้มันสิมือสีข้ามแล้วสละดก็สิบอกว่าลายย้ายห่างทุกคนตอนนี้สละดคสิมีแต่สีเสียบเบ็ดกบเราทุกคนเนาะเขามาใส่เบ็ดกบย่ทธีตายนะนี่ทุกคนเดี๋ยวสลสิเสียบมังหนี้มั่งหนึ่งทุกคนเลยลงไปก่อนต้องเสียบด้่นในทุคนจัางสิได้กบ ยังไม่ได้กู้เพิ่นีนน่แต่บนน,น,นี้บอนหนึ่งทุกคนเดี๋ยวหอสุดไปต่ออีกม่วงหน,นึ่งมันมีสี่างทุกคน ไปนำกันทุกคนเดี๋ยวสลาดบับบกเสียบบ้องบ้องหนึ่งทุกคนเอ้ยเสียบแต่ลาขั้นหน้านี่และบักเสียบแถวอื่นเนาโอเคเต็งซีนะจ๊ะ กูพางีส,สีเอาเบ็ดไว้บนนี้สละิีปทางหลังก็นล้วมันถือแบบมันกระมะทุกคนย่งางมาน้ำกันเพราะว่าตอนนี้มันกำลังทำแล้วนะเห็นหมาาอกเจรงทีทุกคนจรงสีเนาะ เราก็ยังเสียบเบ็ดตรงไปสีนะทุกคนอย่างอีกลงังหนึงวันนี้แะ้วก็ได้ทุกคนมองเกาขเขาเขาบางทีเขากิมาก <c oughs> ให้มันเป็นตัวๆนนทุกคนเนาะสีเนาะ บอคือใส่เบ็ดปลาทุกคนเนาะมันแตกต่างกันเนาะกบกับเบ็ดปลาเบ็ดกบขั้นว่าขีกระเดือนตายมันก็บรรยดทุกคนเลยนี่แบบนี้แล้วทุกคนเดียวสารสิบไปใส่เบ็ดบ่อนอื่นนทุกคนเนาะสี่กลับไปเอาเบ็ดแล้วก็เสียบขีกระเดือนนะทุกคนโอเคไปน้ากันเลยโอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ตอน,อนะตอนหมื่นตอนคำแล้วอ่าประมาณ แปดโมงย่างตอนนี้ทุกคนสาระลงมายามเบ็ดกบทุกคนเนาะตอนนี้กะย่างหอดแถวปลายหน้าแล้วเนาะไก่สีหอดมองทีสาระ,ะไส้บ็ดกบนะทุกคนเนาะ้มนี่กะตอนมื้อตอนค่ำทุกคนเอยเพราะว่าห้าใส้เบ็ดกะจนขำนะทุกคนเนาะประมาณหกโมงยังยังไดเมื่อเฮื่อนทุกคนเอะะนนนนนเอ,เอตอนนี้กะกินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยว่าลงมายามเบ็ดกบหฮามะหูัวมันสิถือกระบอกโอเคเฮาไปนำกันเลยเนาะทุกคนไปเบิ่งกนำกันเลยว่ามันสิถือกระบอกไป แาเบ็ดกบบ่เคยใส่เบ็ดกบจกเถอทุกคนเอ,อถ้าก็มาใส่หมูหนี้มือแรกเพราะว่าปกติสลาใส่เบ็ดปลาทุกคนเนาะแต่ว่าใส่เบ็ดปลาแล้วมันมันบ่ค่อยถือกอนไหนทุกคนสลาก็เลยว่าลองใส่เบ็ดกบลองเบิ้งอีกอย่างมีเอซีคอมเมนต์ว่าสลาลองใส่เบ็ดกบให้เบิ้งเนี่ยสลาก็เลยจัดไปทุกคน ไสโอ้ยก <laughs> ตามเสาไฟก <laughs> ันยังตาเสาไฟพอดีเหลดี๋ละแถวนี้แหละสาวๆใส่เบ็ดกบมาทุกคนเนาะเดี๋ยวเข่าบอลปลาเข่าบอลนี่เนาะมันมีทางให้เข่าจะสิจื้อเบ็ดหรือบอกทุกคนเอวโอ,อว,ว่าสิกูเบ็ดอันิไปยามเบ็ดมันสีเบดคูลังหรือบอกทุกคน แบบมันกลางคืนเนาะเ่าก็บอกคอยจื้อปัญใดทุกคนท่างกลางเวรเ่าก็คอยย่างไปคอยชินเนาะนี่เป็นทาข้าสิไปเดี๋ยวนี้สระตีนเงาคนรเคยกินแต่คลองก่อนเพราะว่ามันเป็นปลาทุกคนเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวอดแล้ว <ka> โอ้ยตื่นเต้นต่นเต้น,น,น,ท,น,นาานะทุกคนว่ามันถือถือหมอกบอย่เดี้ยหอาไปกันทุกคนมีแผ่น้ำอย่าีไรคืมหัดแลวถือกบถือกบถือกบแล้ว,กกกกกกวมันเต้นมันเต้นมันเต้นเยอะเยอะนา่ <c oughs> สระมานแล้วทุกคน กบโตแบบใหญ่กบเทาอุ้ยอือโอ้ฉลาเป็นคนแบบจับปลกไปได้ทุกคนเลยอืมกบโตแบบใหญ่ทุกคนแตว่ากบเ่าโอ้หักคากบโค้อนี่หักคากบเป็นที่รอเดียวสิเอามันกินดึกบอกว่ากบนีเนาะทุกคนเนาะโอ้มันกินบอลนี้ทุกคนเกือมันไป มาเลที่ค้องมาจังไรเนาะมันดังสีออกทุกคนเออดูมัน,น, <c oughs> yes. นกินไอ้เยสในอุปกรณ์ของเฮาก็คือแทชจัดเดยะถือทงมาในนี้ทุกคน,นมันมนันเลย นี่มืออื่นเศร้าปีนกบจำดอกไม้สมโอ้ยแสบลายทุกคนไปต่อทุกคนไปมองไหมนี่ทุกคนไปกบอ,อีกแล้วมอนี้มานนะทุกคนเนาะใส่เบ็ดกบนีมานแน่ทุกคนเลยใส่เบ็ดป่าบป่ป,ปันได้นาอมีแต่หลอนกับหลอนสลับสลหสัหฮาไซไม่จนเมื่อยทุกคนสลับได้จีโตอะไรทุกคนเลยจีโต,เล,โตเลยจ้า กีนก็มาหน่อเห็นนะทุกคนเห็นบหมได้สิตแล้วโตัวหน่อยใหญ่ใหญ่ทุกคนเ้ยยาวก็สิไปตออวันนี้สารรู้สึกว่ามันแห้งทุกคนจีบอะไรเพราะสามสิบตัสั่นมันอยงสี่มือหน้าสาระก็ดูมันอีกแหละสิมาใส่อีกเรื่อยๆทุกคนเ้ยอยากกินกบเนาะโอเคเดี๋ยวออกไปต่อเดี๋ยวทุกคนมันอีกแหละทุกคน วันนี้สละ,ะได้กบเกือบได้สิบตทุกคนนี่เดี๋ยวปลดก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปต่อกบฮาเสียมันโดดเองบหรือว่าจากไหนฮาบ่มโหคือกันบเห็นประมาณสี่ตทุกคนสี่ห้าตเพราะว่ามันมันเสียมันเป็นอย่างสี่เลยคื่อว่าแบบมันมีกบแต่มันบ่เห็นกบผ่นะสละบ่เข,ข้าใจคือกันว่ามันไปเองบอกดูว่าเป็นจังได พันเลจ้าขายได้สิบพันนั่นได้นี่ี๋ยาวสิไปต่อทุกคนไปไปไปโอเคแล้วทุกคนเนาะตอนเสาร์นี้สละกะมาย่ามเบ็ดทุกคนเ้ยตอนนี้ก็สวยเนี่ยเฮาฝ่าไปเนาะโอเคตอนนี้เฮากับผ้าทุกคนไปน้ำกันเลยจ้ะพอมันมันสวย,ยทุกคนมือนนี้มันสวยเนี่ยเฮามาย่ามเบ็ดตอนเชืวยทุกคนเลยวันเสาร์นี้บฮหววัวหฮอสีไ้หดือบทุกคน เมื <ười> ่อคืนนี่สลาได้10 11โตทุกคนเนาะ11โตตน่อยตใหญ่แต่ว่ามื้อนี้สายังบ่ทันรู้ว่าสิได้หรือบ่โอ้ยได้อยู่เนาะเต็มๆปกติเบ็ดมันก็อันใส่เบ็ดกบมันก็บ่ลดเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่มั่นใจปานใดุคืนนี้มันลดไป4โตทุกคนเฮาก็เลยฝ่าวยางฝ่าวๆ

กเพาเสีย่ะรัวเบ็ดเท้าหายโอ้พระเจ้าหลุดทั้งเบ็ดเลยศพ <laughs> กระโบเ็นเบ็ดกับลุดบัดนะี้กูเบ็ดเราทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปคลายน้นเนาะไปน้ำกันเลยหยุเ <laughs> พาเสียหาย <laughs> เย็นเย็นเย็นสาวนี่ลนะมองทุกคนเนาะเสีย <laughs> นี่มันบบก,กินสามนังเป็นมีสีกระเดือนอยู่มันทำเด็กกินนี่จะโบก,กินท,ที่เก่า โอเคทุกคนตอนนี้เ้าการยามโดนเติมไปเนาะหากามานตัวเดียวทุกคนโอ้โกะเกะากะแล้วทุกคนเลนี่ไดกบหน่อยก็เอาถึงว่ามันตายแล้วทุกคน <laughs> กบหน่อยก็เอาจ้าหาะไรแล้วตัวหนึง่งขอให้มันๆเลอต่อไปขอให้ยางตัวน,นี้ไปผูนก่นขอให้ได้ได้เดี๋ยวใส่ถุงได้กบหน่อยยางต่อเคยเลยทุกคนไปยางมาแล้วกันนี่ได้กบแจ้ว ึงที่มันอยู่ตาขาวทุกคนต <laughs> ะเขียวตะเขียว่าสั่นค่่านี่ได้สองตัวแลยเนาะทุกคนเนะาะเอาคเอาเบิดของ้าก่อนเยี่ยเด็ดเาก่อนทุกคนเลย โอเคทุกคนสายนี้เขากบมางเพาะกบอีกตัวหนึ่งเนาะมีที่ย่อยทุกคนเบิ่งเลยสดๆร้อนๆหักขามันก่อนช่วงนี้กบมันกับตัวหน่อยในใหญ่ในทุกคนเนาะพุ่นและยามเขามันถอกคนละทุกคนเอ้ยหามาใส่เบ็ดยามนั้นฮะกบมันบ่มีกบหน่อยมีแต่กบบักใหญ่กบเถาวัาสันมีแต่กบเถาแล้วนะทุกคนนายามนั้นฮะยามนี้มันกับ มีกบหน่อยแน่ใจแน่ทุกคนเลยเขาก็ได้แหละสามารถตามโตวแล้วทุกคนตอนนี้เขาก็ไปต่อเมืองจีนเบ็ดเขาบละลายหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไปต่อี ควรจะเฮา,าไดไรกบอีกแล้วนี่มิเตตัวหน่อยๆนะทุกคนเนาะคือว่าหละยามนี้มันก็ยังหน่อยเนี่ยและยามพุนมิแตตัวใหญ่ๆเอามือเจยบออกเจยบเขาแบบนี้มันอยู่จังได้แบบน,นี้มันกินแบบมันจนสอดเลยนะทุกคนมันเลยเอาหยาดมันเลยแกะหยาดอย่างจักหน่อยทุกคนเลย เน็ดป่าแฮงยากนะทุกคนปบถือว่าไข่ในอืมมันก็ว่ายากันไหนสว้เบิ่งกันใหญ่กว่าเก่าหน่อยหนึ่งทุกคนกบของเฮาบอกกับมือวานก็สีได้สาวโตละใจด้ทุกคนเลยเพราะว่าเฮาใส่็ดต่ำไม่เคยได้10ป่ายหรือสาวโตอีกยังประมาณนี้ทุกคนได้เตะประมาณเจ็ดแปด ท่านี้เดี๋ยวเขาก็สิไปเรื่อยๆไว้เบ็กดก่อนนี่ทุกคนเขาได้กบอีกแล้วตอนนี้เขาก็จับตีนมันไว้ยัดมันไปนะทุกคนเนาะแต่ว่าสาฮค้าค้ามันแนบนแต่ตวัวสําหนีแหละทุกคนมันไม่ค่อยมีเนาะสับนีนก็เอาจ้าอืมนี่ก็พ่อไ้ปนไนทุกคนเลยไนปนไรยังว่าเขาไน,นปนไ้ขวดาไ้ยังฮะนะทุกคน นี่ทุกคนได้อีกแล้วมาแน่นี่แก่ใหญ่แน่ทุกคนเนาะมันจีไปแล้วทุกคนยังหน่อยเดียวหัานเหงาะเดียวยังแกะแย่หมดถนัดมือสายเอามือขวาก่อนมันจีไปอีนั่นแหล่ะในรีวิวโก้เพิ่เบิ่งก่อนนี่ตัวใหญ่แน่ทุกคนเนาะใหญ่กว่าเก่าน้อยหนึ่ง โอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็ยยามเบ็ดเป็นทีแล้วพอแล้วเนาะซึ่งว่าหาบรเห็นเบ็ดเดี๋ยวหาก็ได้กลบสานี้ทุกคนเนาะตอนนี้สลากามสีกลับเพื่อแล้วนะทุกคนเนาะเพราะมันเพลนแล้วเนาะมันสวยเลยบอแมนมันเพลนโอเคสำหรับคลิปนี้สลากการสิคอจบคลิปไว้สำนีไห้พบกนใไมในคลิปหน้าเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดซับจะไขให้สลากเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลากเห็ดคลในต่อไปแต่ว่าวันนี้สลากสิคอโตเมื่อก่อนเนาะบายบาย